แกงส้มแป๊ะซะปลาช่อน by ครัวบ้านๆอย่ามาแต่ง เครื่องแกงมีเนื้อปลาทู พริกแกงเผ็ด เติมน้ำเปล่าเล็กน้อย จากนั้นปั่นให้เข้ากัน ตั้งหม้อใส่เครื่องแกงเติมน้ำต้มให้เดือด ใส่กะปิของดีนครศรี ตอนนี้โปรสุดคุ้ม1แถม1ปักตะกร้าให้แล้วสั่งเลย หัวไชเท้าหั่น ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย ผงนัว น้ำมะขามเปียก ปลาช่อนทอด ผักกระเฉดน้ำผักกาดขาวจะใส่จาน ราดด้วยน้ำแกงเสิร์ฟร้อนๆ เชิญซิแตก